สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเซลล์จ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับเซลล์จ๋านะคะ และก็น้องนาวาร่านะคะ อันนี้เป็นนาวาร่านะคะ ปี สิบสอง เป็นนาวาร่าคอนเทียนะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ไปค่ะ ดูรอบคันกันจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แต่งหล่อมาแล้วนะคะ นี่ แต่งกันแบบสวยๆกันไปเลยจ้า ดูภายในกันค่ะ อันนี้ก็เป็นนาวาร่านะคะ นาวาร่าคอนเทีย รถปี สิบสอง นะคะ ก็เป็นรถเกียร์ธรรมดา อันนี้ หก สปีดนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ อันนี้ก็ เป็นวิทยุนะคะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็ แอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นนาวาร่าเป็น cab นะคะ เป็น cab เปิดได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น cab เปิดได้อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ คู่หน้าอย่างสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีเซลนะคะ อันนี้ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทจ้า ถ้าสนใจน้องนาวาร่านะคะ นาวาร่าคอนเทียปี สิบสอง นะคะ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นปี สิบสอง นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้ก็ทักมาสอบถามเซลล์จ๋าได้นะคะ หรือทักมาสอบถามทางเพจร้านกันได้นะคะ ที่เต็นท์ หกเก้า CAR AUTO USED ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็สวัสดีค่ะ